ช่วยกันกดไลค์คนละ1ไลค์ถ้าไม่กดผู้หญิงคนนี้จะตกลาวาภายใน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เย้ผู้หญิงคนนี้รอดแล้วนะครับทุกคน ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องDREAMKUNGด้วยนะครับผม
โอ้ยที่นี่แปลกๆเว้ย ทำไมบ้านเรามันมีตู้เย็นในห้องด้วยวะเนี่ยมีไฟด้วยเหรอเนี่ย โอ้ยฝนก็ตก ทำไมบ้านเราแปลกๆวะ มีใครอยู่ไหมเนี่ย เอ้าบอย บอย บอย
อืม
ตื่นอะไรวะเนี่ย ตื่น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 
ปลุกกูทำเชี่ยอะไรกูจะนอน
ตื่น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 
อะไร
กูกำลังงงๆอยู่เลยเนี่ยเอ้ยตื่นได้แล้วตื่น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 
อ่ะ
ตื่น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 
โอ้ย
อะไรวะ
ตื่นตื่น
What
เสียงฟ้าผ่ามันผ่าบ่อยจังวะพายุเข้าไงวะ
ทำไมบ้านเรามันมืดๆวะ
ให้ตาย
ทำไมเราเหมือนเราอยู่ในยุคเก่าวะเนี่ย
บ้านดูใหญ่จังเลยอะ
เดี๋ยวนะ
เออ
พวกมึงไม่สงสัยเลยเหรอ
เดี๋ยว
ก็สงสัยอยู่นะทำไม
ว่าที่นี่ที่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านเราดูเปลี่ยน
หิวน้ำอ่ะแป๊บนึงกูกินน้ำก่อน
เดี๋ยว วิว วิวข้างนอกมันหายไปไหนวะ
โอ้ดูหินสวยงามนี่สิ
นั่นดิ อะไรกันวันนี้
เดี๋ยว ใช่เหรอ
<laughs> อุ้ยคุกกี้
เดี๋ยว
ข้า
เราออกข้างนอกได้ไหมเนี่ย
อาบน้ำมันนึง
เฮ้ยแป๊บนึงอย่าพึ่งมานี่ก่อน
เออ
โอ้ยมานี่ก่อนมานี่ก่อน
โอ้ย
มานี่ก่อนมันออกไปข้างนอกได้ด้วยเว้ยทุกคนดูดิ
ออกไปข้างนอกไงก็ข้างนอกก็เป็นทุ่งหญ้าแสงสีสดๆนะ
เฮ้ย
ทุ่งหญ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ทุ่งหญ้า
บ้าอะไรวะเนี่ย
ทุ่งหญ้า
สุดๆเลยอ่ะ
ทุ่งหญ้าเครียดไม่ใช่ทุ่งหญ้า
นี่มันอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ย
เฮ้ย
ลัคกี้บ็อก
เฮ้ย
What the fuck
เดิน
แฟนคลับ Official
โอเคผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมDREAMKUNGนะครับผมแล้ววันนี้ผมมาเล่นเกม Minecraft เปิด Lucky Block ตอนนี้อยู่กับบอยคาเนชั่นแล้วก็อยู่กับน้องนัทแล้วก็อยู่กับน้องก้าวนะครับผมเย้
เย้
วันนี้นะครับเรามาสู้กับไซตามะนะครับผม9,999,999 ล้านคนเลยนะครับผมทุกคน
โอ้
แค่คนเดียวนี่
ก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหมแต่นี่มาเป็นล้านเลยไงทุกคน VIP ของเรานะครับทุกคนเป็นพี่ไม้เฟิร์สกิมเมอร์นะครับแล้วก็พี่เพลงสวิตนั่นเองนะครับผมก็เขาแบบว่ามานั่งดูเราด้วยเว้ยทุกคนมานั่งดูเราแบบว่าการประลองครั้งนี้มันเป็นครั้งยิ่งใหญ่มากเว้ยทุกคน
อะไร อ่ะค้างก็นึง
แล้วก็ Lucky Block ในวันนี้นะครับจะเป็น
มันอีกแค่ตัวกันเลยวะ
Lucky Block วิดีโอเกมครับผม54ชิ้นนะครับผมมาดูกันว่าจะชนะหรือไม่นะครับลองคอมเมนต์ได้นะครับว่าเชียร์ใครนะครับผมระหว่างเชียร์ทีมพี่ดีมกับเชียร์ไซตามะนั่นเองนะครับผมและนี่คือสถานที่เปิด
ไซตามะ
Lucky Block นั่นเองนะครับทุกคนครับโอเค
ไซตามะเนี่ยปกติแม่งตัวเดียวแม่งก็โหดอยู่แล้วไงแม่งเป็นชายที่แบบ โคตรเดอะเบสโคตร
ใช่ไง
แก่ง
โหด
และนี่คือมาแบบเป็นล้านนะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่อยากให้ดูนะก็เห็นปกคลิปก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแต่ตอนนี้เราต้องมาเปิด Lucky Block ก่อนนะครับผม
เออ
โอเค
เชฟเค
งั้นเราก็เปิดกันเลย
โอ้โห
อันนั้นดาบโหดมาก
โอ้โห
บอกเลยโอ้ <laughs> ไอ้ อะไร
ไม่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 กูทับคิวเมื่อกี้มันนี่
อ๋อกันละไปโอ้ยใครเปิดได้เลยเนี่ย
กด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 ให้หมด กดให้หมด
What the fuck <coughs> เฮ้ยอะไรอะ ก็
เฮ้ยยิง
ช่วงนี้ผมเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม
อุ้ย
่
what
บ้าน ไอ้
ไอ
บ้านกู
เดินดี
โอ้ย
ไอเวนเอ้ย
ทุกคนผมก็ช่วงนี้ไม่สบายนะครับผมไม่สบายมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับก็เดี๋ยวก็น่าจะหายแล้วแหละน่าจะดีขึ้นแล้วแหละนะครับ โอ้ยอะไรวันนี้ โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวสตามะตายไปไหนน่ะไม่น่าตายหรอกมั้ง
มันไม่น่าจะโดน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โอ้ยใครเปิดได้อะไรวะเนี่ย
โดนหรือไม่เหลือวะ
โอ้โห
ตายตาย
โอ้
แต่ว่า
ตาย
พื้นที่เปิดลัคกี้บ็อกหายหมดเลย
เดี๋ยวนะพี่ไม้ กับพี่เพลงถือกันยืนขึ้นเลยนะ
ถึงกับยืนเลยนะ
VIP กู ยืนขึ้นเลย ไม่กอด
เฮ้ยฉันได้ขวานสตอมเบเกอร์
ไซตามะไม่ตายไซตามะไซตามะไซตามะนี่อยู่
พี่ยังไม่เปิดแบบอันที่มันไม่ดีไม่มีเลยนะมีแต่อันดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
เฮ้ย โอ้โห
โอ้
ของดี
อุ้ย
ใช่ครับผมได้ของดีครับน้องๆหนูๆทุกคน
อุ้ย อุ้ย
ดิม
โอ้
กูได้บาซูก้าเดอะบีพหาอัลติเมทปีกขาโอ้โห
อย่าใช้อย่าใช้อย่าใช้ถ้าคอมยังไม่อยากพังก็อย่าใช้นะฮะ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ผมได้แล้วเนี่ยมิกกี้บอลไม่รู้มาทำไม
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
ไอ้หัก
ยังไม่ได้เกาะเลยอ่ะ
เฮ้ยทุกคนได้ของดีว่ะเฮ้ยเอาเรื่อง
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย
มันเป็นยังไง
มันเป็นเอ้ย
เฮ้ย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 
เอ้า ตายชั่วขณะโอ้ยตอนนี้กูจะตายไม่ระเบิดนั่นแหละ
ไม่ไม่มันไม่ใช่มันไม่ระเบิด เป็นระเบิดที่ไม่ระเบิด
ใช่
โอเคครับผมทุกคนก็
ระเบิดทัน
เอางี้เราเปิดสักครึ่งนึงของที่เรามีอยู่แล้วกันนะเพราะว่าเราแบบว่ามันเปิดเยอะเกินแล้วมันแบบได้ของไม่ค่อยดีอ่ะมันก็มีอ่ะส่วนอย่างเช่นพวกมึงอะไรได้ของไม่ดีทั้งนั้นเลยเนี่ยแต่ละคน
แกสโนวาหรือเปล่าวะ
ไม่ได้
เอางี้
เกาะเลยอ่ะ
สมมติใครมี44ก็เลยให้มันเหลือ22แล้วกันนะแล้วก็โยนไม่ต้องโยนทิ้งก็ได้เก็บไว้ก่อนก็ยังดี เก็บไว้เก็บไว้
กูมีบาซูก้าอยู่สองอันเนี่ย
เฮ้ยได้ก่อนแล้ว
โอ้ทุกคน
ยังไม่ได้เกาะเลย
ได้ก่อนแล้ว
ก็ลืมบอกห่างหายกันไปนานนะผมกับ Lucky Block นะผมก็กลับมาทำแล้วนะครับทุกคนห่างหายกันแบบเป็นปีแล้วนะสำหรับไอ้
โอ้โห
Lucky Block ไอ้ซีรีส์ Lucky Block 9 ล้านอ่ะนะครับแต่ถ้าแบบเป็น
ฮะ
Lucky Block นี่ก็ห่างหายเป็นเดือนนะครับ ก็เดี๋ยวจะกลับมาทำนะครับก็รอดูนะครับว่ากระแสจะดีหรือไม่นะครับผมถ้าเกิดอยากดูอีกก็คอมเมนต์ว่าอยากให้สู้กับใครอะไรยังไงนะครับทุกคนครับ โอเค
ครับผม
ตอนนี้เราก็เปิดมาเรื่อยๆขอแค่แบบว่าได้ของดีๆนะครับทุกคนตอนนี้
ได้แล้ววะ
นี่
ก็คือได้ของดีสมใจอยากแล้วคือตอนนี้ฟูแล้วโอ้
เออ อู้
ไม่กอด
โอ้โอ้
ใครเปิดได้ใคร
อะไรวะเนี่ย
ว้าว
เปิดอะไรได้ที่บอก
โอ้ย
ใครไม่เปิดได้อะไรที่บอกเนี่ย
ก็ อยากได้ของให้มันฟูกว่านี้นะครับนะตอนนี้เรามีเกาะ
กูได้แต่กูได้แต่บาซูก้าเนี่ยอัลติเมท
อะไร
ได้แต่อาวุธ <laughs> ได้แต่ขวาน
เออ
พี่ได้พวกเน้นอาหารทั้งนั้นเลย เอือ
กูได้ทั้งเกาะกูได้ทั้งอาวุธเลย
โอ้
โอ้โอ้
โอ
โอ้ไม่นะบ้านฉัน
้ my god
โอ้ไม่กอด แล้วตอนนี้ผมได้
โอ้โหบ้าน
วิดีโอเกมโอ้โหก่อดีแต่เก็บไว้ก่อนดีกว่ามันจะแหลกครับทุกคนครับ
ไม่ ไม่ได้เกาะเลย
กูมาเปิดข้างล่างเลย
เดี๋ยวทำไมลัคกี้บ็อกมันเต็มสนามไปเลยอะ
โอ้ย โอ้โห ใช่มันคือเป็น lucky block ที่แบบว่าโคตรจะดีโอ้ย ตกมาข้างล่างสุดเลยเนี่ยล่าสุด โอ้ silverfish ทั้งหลาย
โอเค
โอ้ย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 ไม่ไหวว่ะ
ตายไป
ขอเกาะ
แม่งโอ้ย
อ่ะมัน
ขอเกาะ
โอ้
จะตายจะไปอ่ะ
หน่อย please
ตายตายตาย
ขอเกาะไม่ใช่ดาบเทพ
ตายตาย
แป๊บนึงนะ กูขอ game mode หนึ่งก่อนไม่ใช่อะไรคือไม่ speed แบบวิ่งเร็วมากกูยิ่งกว่า The Flash อีกตอนเนี้ย
ไม่ไหวเลย
อืม
อะไรวะเนี่ย
ขออนุญาตเอาไอ key นี่ออกดีกว่าเนี่ยไอ key เหี้ยอะไรเนี่ย
โอเคครับผมทุกคนก็ตอนนี้เราก็เปิดได้มาสักพักแล้วตอนนี้ผมเหลือ5ชิ้นนะครับทุกคนครับ ก็ถ้าเกิดยังไม่ฟูอีกก็จะเปิดเรื่อยๆนะครับทุกคนครับว้า อะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ผมเหมือนฟูไหมก็ฟูนะแต่ยังไม่ฟูเกาะ นั่นแหละสิ่งที่ผมต้องการก็คือเกาะ
เกาะได้น้อยมากเลยอ่ะ
ใช่มันไม่พี่ไม่มีเลยพี่มีแต่เกาะแบบเกาะเพชรตามที่มันเป็นซอมบี้อ่ะ
โอ้ ไม่
นั่นแหละสิ่งที่พี่ได้
อย่านะไม่
อย่าเลยอย่าไม่เตะกูจะ
โอ้ ก็สามารถส่ง fan art ได้ที่แฟนเพจ DREAMKUNG ได้เลยนะครับผมจะเป็นผมเป็นดูโอหรือว่าจะเป็นทั้งทีมก็ได้นะครับผมก็สามารถส่งมาได้เลยนะครับทุกคนครับ เอื้อ
ผมลอยได้
โอ้ มาจิมาจิมาจิก้าโอ้โห
เฮ
โอ้ยตอนนี้คือแบบยังไม่ได้ของดีๆกับเขาบ้างเลยอ่ะ
ล
โอ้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 
ไม่ไหว
อะไรเนี่ย
นมอยู่ไหน กูจะลอยอย่างนี้ไปตลอดกาล
อู้
เออ
ไม่ได้นะ
อู้อู้
ได้อะไรกันทุกคน
อู้ อู้ อู้อู้ได้ดาบ
ผมได้บัฟลอยได้แบบ unfinish
ที่ตีทีเดียวตาย
อุ้ยอุ้ยไป
กูได้ กู ฉันได้ดาบไซตามะมาล่ะ
อุ้ย
อุ้ยถ้าเกิดเราเกาะแค่นี้สู้กับไซตามะไม่ได้แน่นอนบอกเลย
เอ้า
ตายมีแต่ตายกับตาย
และกระต่าย และกระต่ายมึงเยอะเกินไปนะฮัลโหล
มีแต่ดาบเทพๆอ่ะแต่ของไม่แต่เกาะไม่เทพเลยอ่ะ
เกาะไม่เทพเลยอ่ะ
โอเค
โอ้ย
เคบาสุก้า
เอ้ยแต่พอ ผมได้อาวุธลับมาแล้วอ่ะ
เกาะแตก
มาริโอ
เอ้ยเมื่อกี้พี่เจออาวุธดีด้วยแต่พี่ตายก่อนแม่งเอ้ย โอ้โคตรจะเซ็งเลยกูจะฆ่ามึงไอ้ซอมบี้
ฮะเดสโตน
อยู่ไหน
ฮะ
นั่นไงไอ้ตัวนั้นมันฆ่าผมทุกคน
อะไรวะ
อุ้ย
อุ้ยเชี่ยเลยนะ
ฮะ
ตุ้ม
อะไรวะ
ไม่ระเบิดสักทีโอ้ระเบิดแล้ว
ที่เก้า
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยอย่าฆ่าอย่าฆ่า นั่นแหละ
อะอะไรเหรอ
ผมได้เกาะสุดเจ๋งมาแหละ
โอ้ดาบเจอแล้ว ตอนนี้ทุกคนได้ของดีกันยังครับทุกคน
ผมได้
โอ้สุดยอดไปเลยเพื่อนโอ้
โอ้โหผมดีอย่างเดียวอ่ะผมเป็นมาริโอ
<laughs> พี่ไม่มีเกาะเลยอะดูพี่ดิ
ผมคือมาริโอ
จะตายแล้วนี่อ่ะ
เอาแร่ไปเลยกูแร่กูยังเหลือ
โอ้ย เดี๋ยวก่อนกันได้เพื่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันโอ้ย โอ้ย มีแต่ของไม่ดีอะทุกคนวันนี้วันอะไรวันเนี้ยโอ้ย
I am
มัน
ใช่
overpower
ให้กูพูดในวันนี้วันอะไร
หงุดหงิดแล้วนะ วันนี้วันอะไรครับ
วันพุธ
อุ้ย
ครับวันนี้วันพุธ
โอ้มัน
ครับ
กูเชื่อ
ใช่ ใครวะหายหรือว่าอะไรวะ
พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
อ่าใจเย็น
เอ้ยอะไรอะ Evil Video Game Lucky Block What the fuck
เฮ้ยกูได้แครอทมา
อะไรวะเนี่ย
นี่มันอะไรกันวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยนี่มันหมวก SAO
น่ะ
ลิสตาโต
เดี๋ยว Wither อยู่ไหนวะ
โอ้ยโอ้ย โอ้
ได้แต่อาวุธอะไรวะ
โอ้โห
ย
เฮ้ยเจฟ
โอ้โห
กูขอเกาะได้ไหม please
ปีอุ้ย
ใช่พี่ต้องการกรอบมาก
โอ้โห
โอ้ยคุณรำคาญเว้ย Wither อยู่ไหน
อู้เออ
กูละนาย
ว่าย
ไม่ไหวเลย
ไอ้เหี้ย
ไม่ไหวจริงครับทุกคนคือแบบอะไรก็ไม่รู้ lucky block เนี่ยโอ้ย โอ้ยโอมจงหายไป นั่นแหละ
เปิดมาแล้วนะ
ไม่ได้เกาะเลยอะ
อ่ะตอนนี้ใครจะเอา
มีมังกรใครเปิดมังกร
โอ้
แร่มั่งอ่ะแร่ยังเหลืออยู่อ่ะ
โอ้
โอ้ย
มันมี
เอาก็ได้
มึงมันนี่
NPC แรกต่อ
ดีมานี่มา
มันนี่
ไหนอยู่ไหนเพื่อน
ทีวีมาผ่าน ก็ทีวีมามันก็ได้มา
อุ๊บ
อันนี้ไปได้ปะ
กูลอยได้
มึงไปที่อื่นดีกว่าเพื่อนคือตรงนี้มันแบบว่า this is amazing มากเพื่อน
กูลอยได้ กูบินได้
so amazing
กูบินได้
กูไอเด็กเนี่ย
อย่า
ไม่ได้แล้ว
หากูไอเหี้ย
จะลงมา
วันนี้
กูบินได้ ฮะ ลงไปไง
มึงทีม เอ้า
กด spacebar สองครั้งไง
ไอ้เหี้ยแล้ว
บอย
มันสุ่ม TP อะไรอีกวะนะโอ้โหแล้วกูสายโยนให้ซะอย่างดี
บอยกูบินแบบมันตกลงมาไม่ได้ต้อง1 นาทีถึงจะหายอ่ะ
เฮ้ย
กด shift กด shift
กูตายแล้วเกิดใหม่ จบ
อ่ะตามสบาย
รองเท้าพลังคอมมานด์เนอะ
แม่งเอ้ยทุกคนคือแบบผมแบบวันนี้วันอะไรวันนี้การกลับมาเปิด
คอม
lucky block เนี่ยมันเป็นอะไรที่มัน
เกลือ
ใช่
มันเร็วล่าสุดไปเลยอะ
คือแบบว่าเมื่อก่อนนี้ผมเปิดจะได้ของดีๆจนแบบคนอื่นเรียกว่าผมเป็นเทพเจ้า lucky block ตอนนี้คืออะไร ไม่คืออะไรวะเนี่ย แม่งเอ
คือเกลือ
้ย
อะไรก็ไม่รู้
คือถามว่าเกลือไหมมันก็ไม่เกลือนะแต่คือมันไม่ได้เกาะไงมันเหมือนที่นัด
ไม่ใช่ว่าเกลือไม่เกาะ ใช่
Why?
นั่นแหละ
โอ้ยกระตุกกระตุก
โอ้โห RPG
เข้าใกล้ไซตามะทีคุณแหละ
อ่ะ
ไม่ไหวเลยเนี่ยมีเกาะละแต่เกาะ
RPG
นี่
กากแน่นอน
เมื่อกี้กูโยนของมึงแล้วมันก็ TP มั่วซั่วไอ้เหี้ยของหายเลย
ไม่
เอวีได้ฆ่าซอมบี้เกาะได้แต่ไม่ให้เกาะกู
ไม่นะ ไม่เป็นไรครับทุกคนเอาไปนว่าทุกคนพร้อมหรือเปล่าอ่ะแค่นั้นแหละไหวหรือเปล่า
พร้อมแล้ว
ผมพร้อม
เนี่ย
มึงจะใครมันทีพีหาอะไรหนาไปเฮ้ย
กูพร้อมตั้งแต่ กูฉันพร้อมตั้งแต่ชาติปางก่อนหลายศตวรรษละ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงแขก VIP รอเลยครับผมทุกคนครับ
ครับผม
จัดไป
ใช่โอ้โหไม่เหลือเลย
เดี๋ยวผมขอทำการจัดเสบียงก่อนนะครับว่าผมต้องเอาอะไรไปสู้บ้างนะครับ เตรียมก่อนเลย
มามามา
ว้าวมีแต่ของดีทั้งนั้นเลยเยอะ เอ้ยเสียดายไม่มีเกาะนะ นั่นแหละคือข้อเสีย
จริง
โอ้ยบอยมึงเอาเกาะออกเถอะเพื่อนเชื่อกู พอกูอยู่ใกล้มึงแล้วกูเนี่ยกูเป็นแบบนี้เลยเนี่ย
ก็
โอ้
ก่อนไหน
บอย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 
อ่ะ
เอาออกเอาออก
ออกอะ
โอ้ย
ออกอะ
ไม่ไหวเลย โอเคครับผมทุกคนตอนนี้คือแบบว่า
สงสัยเป็นหมวก
คือถึงจะมีเกาะดีแต่มันเป็นเกาะที่แบบว่าเราไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับทุกคนโอเคตอนนี้พร้อมยังทุกคน
ดิม
ฮะ
อยู่กูให้ดูคอลเลกชัน RBG กูหนึ่ง
เดี๋ยวนัด
สองสาม
ทำอะไรมึงเนี่ย
แป๊บนึง
สี่
กูติดสโลว์
เฮ้ยทุกคนตอนนี้ไซตามะพร้อมแล้วว่ะนี่ครับหน้าต่างไซตามะก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคนครับ โอ้ my god พร้อมไหมทุกคน
ยังไม่ได้ไปเลยแป๊บนึงสิ
พร้อมที่จะ RPG ละ
พร้อมแล้วก็ 3 2 1ไปสู้ก็สู้ไปเลยโอ้ยอะไรของพวกมึงเนี่ยไปลงไปสู้ลงไปสู้เลยสู้ไปก่อนเลยขอกินยาก่อน
ดี ก็ตกที่หาย
เดี๋ยว
มาแล้ว
รออีกแล้ว
เฮ้ย
โอ้แค่กูคนเดียวก็จัดการไปขึ้นแล้ว
เวอร์มาย่า โอ้โหทุกคน
ไปเลย
โอ้ทุกคนมาเยอะมากเยอะมากโอ้ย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 
โอ้ยมัน easy มากเลย
เฮ้ยบอยอย่าใช้เดี๋ยวมันแหลกเดี๋ยวมันนี่เกมแคส
นี่
เกมแคทไลน์จบเลยนะ
ไม่ทันแล้วเพื่อน
อาจจะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไซตามะชายที่แข็งแกร่งเหรอนี่แน่
เอ้ย
อือ
นี่แน่
อ่อนแอเหลือเกินเมื่อเจอต่ออาวุธพวกนี้
นี่
อือ วันนี้ยา
นี่
นี่ไง มันหมดยุคของหมัดแล้วยา
ยา
เย้
นี่แน่
วันพันแมนไหมล่ะ
ไม่เป็นวันพันแมน
เฮ้ยเหลือไหม
ลอยอีกแล้วนะ
บาซูก้า
เฮ้ยทุกคน
ยังจุด
ผลสรุปคือเราชนะนะครับผมทุกคนครับก็เอาเป็นว่าการกลับมาครั้งนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วกันเนาะคิดซะว่าสำเร็จแล้วกันเนาะถึงแมปมันจะดูเละซะหน่อย โอเคครับผมทุกคนก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าเกิดอยากให้สู้กับตัวอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมนะแล้วก็สามารถส่ง fan art ได้ที่แฟนเพจ DREAMKUNG ได้เลยนะครับก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมบอยนัดเก้ากันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม
บายแจ้
เย้บ๊ายบายครับ
บาย
ผมเป็นคนสืบคดีพ่อของคุณ ผมรีบเรียงหลักฐานเลยนะครับผมว่าคนนี้แหละที่ชนพ่อของคุณแล้วหนี
มึงเป็นต้นเหตุทำให้พ่อกูตายเพราะอย่างนั้นมึงอย่าอยู่เลย
อ้าวพอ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 
อีพีม
พี่ขอโทษนะน้องชาย คือพี่จำเป็นต้องใช้เงินว่ะ
เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ อย่าให้ความยุติธรรมไร้สาระมาทำให้เสียเรื่องเลยผู้กอง
สวัสดีครับ ผมออยวิกตอรี่แคทนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามีข่าวเด็ดมานำเสนอ
โทษทีนะเพราะที่ผมเป็นทนายที่ซื่อตรงด้วยนะสิ สวัสดีครับ เริ่มงานเลยได้ไหมครับ